พลังเปลวไฟสีม่วง การเปลี่ยนแปลงตนเอง และการชำระล้างพลังงาน ขอให้เปลวไฟสีม่วง ชำระล้างและทำให้บริสุทธิ์ ปกป้องและเปลี่ยนแปลง พลังงานด้านลบและการสั่นสะเทือนต่ำ สิ่งใดก็ตามที่ทำให้แสงของคุณสลัวลง หรือทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า เปลวไฟนี้จะล้างพื้นที่ และพลังงานส่วนบุคคลของคุณ เพื่อให้คุณรู้สึก มอบและเป็นความรักที่คุณเป็น หายใจเข้าและสูดเปลวไฟสีม่วง ผ่านจักรมงกุฎของคุณ เหนือศีรษะของคุณ ในแต่ละครั้งที่หายใจเข้าลึกๆ ดึงแสงสีม่วงเข้าสู่ร่างกายของคุณ ปล่อยให้แต่ละเซลล์ดูดซับ และสั่นสะเทือนด้วยความถี่นี้ มันคือการชำระล้างในระดับลึกมาก มันต่ออายุ รีเซ็ต และสร้าง ดี เอ็น เอ ขึ้นใหม่ ความตั้งใจของฉันสำหรับคุณ คือการมีจิตใจที่สงบ และไฟแห่งความหลงไหล ในจิตวิญญาณของคุณ ขอให้ความปรารถนาของคุณเป็นจริง และขอให้คุณมีความรักที่แท้จริง ในชีวิตของคุณเสมอ และเป็นเช่นนั้น ขอให้พรแก่คุณเพื่อนของฉัน การเปลี่ยนแปลงตนเอง เป็นเป้าหมายของนักเล่นแร่แปรธาตุทางจิตวิญญาณที่สุด เปลวไฟสีม่วง หรือที่เรียกว่าไฟสีม่วง เป็นพลังงานทางจิตวิญญาณที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งสามารถช่วยคุณได้ในทุกด้านของชีวิต มันสามารถรักษาปัญหาทางอารมณ์ และร่างกาย ปรับปรุงความสัมพันธ์ของคุณ ช่วยให้คุณเติบโตทางจิตวิญญาณ หรือทำให้ชีวิตง่ายขึ้น มันเป็นยางลบที่ทรงพลังของพลังงานที่ไม่มีคุณสมบัติ และไม่สมบูรณ์ เปลวไฟสีม่วงออกมาจากรังสีสีม่วง ซึ่งมีคุณสมบัติแห่งความเมตตา การให้อภัย เสรีภาพ และการเปลี่ยนแปลง นักบุญและผู้เชี่ยวชาญตลอดหลายยุคหลายสมัย รู้วิธีใช้เปลวไฟสีม่วง แต่มันเพิ่งเปิดเผยต่อสาธารณชน เมื่อต้นศตวรรษนี้ โดยอาจารย์ผู้ขึ้นสวรรค์ชื่อ เซนต์เจอร์แมน อาจารย์ผู้ขึ้นสวรรค์เป็นสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณที่รู้แจ้ง ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเดินอยู่บนโลกเหมือนคุณและฉัน พวกเขาปรับสมดุลกรรมของพวกเขา ชำระหนี้ให้กับชีวิต และบรรลุเหตุผลในการดำรงอยู่ของพวกเขา ฉันใช้ Violet Flame มา ยี่สิบ ปี และมันช่วยฉันรักษา และขยายกระบวนการทางจิตวิญญาณของฉัน ในการสนับสนุนผู้อื่น สวดมนต์ขณะที่คุณเห็นเปลวไฟรอบตัวคุณ ฉันคือสิ่งมีชีวิตแห่งเปลวไฟสีม่วง ฉันคือความบริสุทธิ์ที่พระเจ้าปรารถนา สามสิบสาม ครั้งและบ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ความรู้เกี่ยวกับเปลวไฟนี้ เป็นที่รู้จักและสอนเฉพาะในการล่าถอยของอาจารย์ ผู้ขึ้นสวรรค์ทั่วโลก แต่เนื่องจากระยะเวลาอันสั้นที่ต้องทำให้สำเร็จบางสิ่งบางอย่าง จึงได้นำมันออกสู่โลกภายนอก ซึ่งทุกคนสามารถรู้จัก ใช้และสัมผัสกับอิสรภาพที่นำมันมา เปลวไฟสีม่วง เป็นกระแสพลังงานที่มีคุณสมบัติในการยึดพลังงานที่ไม่สมบูรณ์ และเปลี่ยนแปลงมัน เพื่อให้มันสามารถถูกชาร์จ ด้วยความสมบูรณ์แบบอีกครั้ง มันเป็นกิจกรรมแห่งความรัก ความเมตตา และความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งสามารถสลายสาเหตุที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งผลกระทบนั้นน่าเป็นห่วงที่สุด เปลวไฟสีม่วงเป็นหนึ่งในเครื่องมือทางจิตวิญญาณ ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักมากที่สุดในโลก และเป็นของขวัญอันยิ่งใหญ่จากจักรวาล มันเป็นแง่มุมหนึ่งของแสงสากล ที่วิทยาศาสตร์ได้แสดงให้เห็นว่ามีความถี่สูงสุดในสเปกตรัม แผนภูมิสี และเป็นจุดเปลี่ยนไปสู่ระดับออกเทป ถัดไปของการสั่นสะเทือนของแสง เปลวไฟนี้มีพลังในการเปลี่ยนความหนาแน่น ให้เป็นแสงสว่าง สร้างความรู้สึกแห่งความรัก สันติสุข ความสุข การรักษา การไหล และความสะดวกสบายในตัวผู้ที่ใช้มัน เครื่องมือที่ยอดเยี่ยม ที่จะช่วยเราในชีวิตของเรา ทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และจิตวิญญาณ เมื่อถูกเรียกผ่านมนต์ และการสร้างภาพ ไฟทางจิตวิญญาณนี้ จะฟื้นฟูการไหลเวียนของแสง และพลังงานในร่างกาย จิตใจและจิตวิญญาณ การสั่นสะเทือนสูง จะแทรกซึมเข้าสู่ระบบประสาท หัวใจร่างกายและจิตใจทั้งหมดของเรา ไปที่แกนกลางของความไม่สมดุลที่เราอาจประสบอยู่ มันละลายทุกสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับความรัก ลิขสิทธิ์ ผู้สร้าง นักเขียน ผู้แต่ง ไมค์ เฮริแกน ฉันคือ คุณคือ พวกเราคือ ความเป็นหนึ่งเดียว จิตสำนึกสากล